ครับก็ขอสวัสดีสมาชิกมวยหูแฮปปี้มวยไทยและท่านผู้ติดตามช่อง YouTube มวยหูแฮปปี้มวยไทยทุกท่านนะครับวันนี้วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมมวยหูแฮปปี้มวยไทยมาวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยของรายการศึกเจ้ามวยไทยบวกสอสมัยประจำวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจะถ่ายทอดโดยช่อง สาม เวลาประมาณสักเที่ยงยี่สิบ นาทีถึงประมาณสักบ่ายสองโมงนะครับนะซึ่งผมเองก็เดินทางไปพากย์ให้กับสมาชิกฟังถึงในเวทีมวยสยามอ้อมน้อยกันเลยทีเดียวนะครับนะซึ่งวันเสาร์ผมเองก็จะพากย์ในเวทีทั้งสามช่องนะครับเริ่มตั้งแต่ช่องสามต่อด้วยช่องสามสิบหกและก็ปิดท้ายด้วยช่องสิบแปดนะครับในวันเสาร์นี้มีมวยให้ชมทั้งสามช่องเหมือนเดิมผมเองก็พากย์ในเวทีทั้งสามช่องทุกคู่ทุกช่องให้กับสมาชิกเหมือนเดิมเช่นกันนะครับ ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยเดินเข้าตู้ดูว่ายังสู้เขาไม่ค่อยได้ตัวเล่นตัวเชียร์มาช้าราคาช้าหรือว่าจังหวะหล่นหลับนับนกช้านะครับนะผมเองเป็นมวยหูที่พากมวยเพียงอย่างเดียวไม่ลุ้นไม่เชียร์ไม่เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับนะไม่เสียเวลาไปร้องต่อรองราคาหรือว่ารักษาผลประโยชน์ของตัวเองต้องออกตัวก่อนเล่นแล้วต้องออกตัวอะไรประมาณนี้นะครับนะผมไม่มีแบบนั้นนะจะพากราคากันวิต่อวินะครับแล้วก็ข้อมูลมวยก่อนชกนี่จะมีให้อย่างละเอียดเลยนะครับแล้วก็เวลาผมพากมวยก็จะบอกตลอดนะครับว่าใคร เป็นชกทรงแบบไหนอย่างไรช่วงให้น้ำก็จะบอกด้วยนะครับว่านักมวยทั้งคู่มีอาการแบบไหนอย่างไรเพราะว่าทีวีเขาไม่ได้ถ่ายให้ชมนะครับนะรวมถึงบรรยากาศขาใหญ่บรรยากาศใครเล่นใครอะไรแบบไหนอย่างไรก็จะพยายามบอกให้ตลอดนะครับนะเพื่อให้สมาชิกมีความรู้สึกว่าผมพากมวยเหมือนกับสมาชิกอยู่ในเวทีด้วยกันนะครับมวยหู วี ไอ พี พกเครื่องเวทีนะครับนะพกเครื่องเวทีพากโดยผมคนเดียวนะครับนะสัปดาห์ละสามสัปดาห์ละหกช่องก็คือวันเสาร์สามช่องวันอาทิตย์สามช่องนะครับนะก็เดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทซึ่งได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับสัปดาห์นี้ก็สมัครกันมาหลายคนเลยนะครับนะเพราะว่ามันคุ้มค่านะครับนะไวไวกว่าใครในตู้แน่นอนนะครับนะไม่มีใครไวกว่านี้แล้วนะครับนะเพราะว่าผมพกเครื่องเข้าเวทีให้จริงๆนะครับ รายเดือนก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเป็นเดือนชนเดือนนะครับนะบางเดือนก็อาจจะฟังได้ถึงห้าสัปดาห์นะเพราะว่าผมไม่ใช่สี่ สี่ สี่สัปดาห์ต่อเดือนแล้วคิดเป็นเดือนไม่ใช่นะครับนะของผมนี่เดือนเป็นเดือนชนเดือนนะครับนะเพราะว่าผมเองเป็นมวยหูที่ไม่เคยเอาเปรียบสมาชิกนะครับนะผมเสียเปรียบให้กับสมาชิกได้แต่สมาชิกต้องไม่ได้เปรียบแต่สมาชิกต้องไม่เสียเปรียบผมนะครับนะเพราะฉะนั้นเป็นหลักที่ผมยึดถือปฏิบัติมาโดยตลอดนะครับนะก็เดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทสัปดาห์ละห้าร้อยบาทถ้าฟังเป็นรายวันก็วันละสามร้อยบาทแต่ถ้าเกิดว่าฟังเฉพาะวันอาทิตย์เดียวก็เดือนละ หนึ่งพัน บาทนะครับ มวยหูผ่านกล่องก็เดือนละ หนึ่งพัน บาทสัปดาห์ละสามร้อยบาทรายวันก็วันละสองร้อยบาทนะครับนะฟังเฉพาะวันอาทิตย์เดียวก็เดือนละหกร้อยบาท มวยหู วี ไอ พี พกเครื่องเข้าเวทีฟังเฉพาะช่องเจ็ดช่องเดียวหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทแล้วก็มวยหู วี ไอ พี พกเครื่องเข้าเวทีฟังช่องสามช่องเดียวหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับนะซึ่งช่องสามกับช่องเจ็ดจะแตกต่างกันสามสิบ บาทนะครับนะผมเองก็การันตีว่าพกเครื่องเข้าเวทีนะครับนะพากกันสดๆปากต่อปากจากปากผมถึงสมาชิกเลยไม่ต้องผ่านกล่องนะครับนะก็เป็นการการันตีว่าคนมวยวัดปี้มวยไทยนั้นพูดจริงนะครับนะพูดจริงทำจริงนะครับนะ ส่วนลายเสียงเป็นลายเสียง วี ไอ พี พกเครื่องเข้าเวทีนะครับไม่ผ่านกล่องนะไวกว่าลายเสียงทั่วไปนะครับไวกว่ามวยหูที่ภาคอยู่ด้วยพระที่บ้านด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ ฟังแล้วก็สบายใจครับนะก็เดือนละสี่ร้อยบาทนะครับก็เดือนชนเดือนเช่นกันนะครับชอบแบบไหนอย่างไรก็โทรสมัครกันได้ครับนะศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด แปด ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด แปด รีบสมัครกันเลยนะครับนะถ้าสมัครวันเสาร์อาทิตย์ท่านอาจจะไม่ได้ฟังผมพากย์ก็ได้นะครับนะเพราะว่าของผมนั้นเต็มทุกสัปดาห์นะครับนะมวยหู วี ไอ พี จะเต็มตลอดเวลานะครับรวมถึงมวยหูพันกล่องก็เต็มทุกสัปดาห์ด้วยเช่นกันนะครับนะชอบเป็นไม่ได้สมัครกันเลยนะครับ ก็มาว่ากันที่มวยคู่ที่หนึ่งครับนะเป็นการวิเคราะห์ชั้นเชิงมวยก่อนชกครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงมวยรอบแชมเปี้ยนหมาบินครั้งที่สิบ สามรอบน็อกเอาท์ผู้แพ้กลับบ้านทันทีนะครับหารายการใหม่ได้เลยนะครับนะเพราะฉะนั้นมวย รายการนี้ก็ต้องใส่กันเต็มที่นะครับนะทางด้านของฝ่ายแดงซุปเปอร์แมนสอสิริวัฒน์เพราะทางด้านของฝ่ายน้ำเงิน พยัคฆ์มณีสวนจากคาเฟ่มวยคู่นี้ชกกันพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามปอนด์ทางด้านของฝ่ายแดงซุปเปอร์แมนก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างก็กำยำล่ำสันหนาตันดูว่าจะเสียเปรียบช่วงชกเล็กน้อยสมมวยก็ไปเดินหน้าเตะขาเจาะยางต่อยหมัดฟันศอกลุ้นหล่นหลับนับน็อกได้ก่อนนะครับนะก็ดูว่าต้นๆนะครับนะต้นๆมีระเกาะข้าวนำก่อนอาวุธมวยนั้นหนักแรงทุกลูกนะวงในก็มีขวางหน้าไส้ดันแทงนี่แรงเล็กแรง แล้วก็ มีหมัดมีศอกออกสู้ก็สมองบดีหัวจิตหัวใจนี่ถือว่าเต็มร้อยนะแต่ว่าเป็นมวยปอดเล็กครับนะประเภทเก่งสามยกนะถ้าสามยกเอาเขาไม่ลงน็อกเขาไม่ได้ในปลายปลายก็มียุบมีย่นนะครับแต่ว่าถ้าเข้าก่อนเราก็ได้ออกตัวได้ก่อนนะครับนะเพราะว่า สามยกเนี่ยเขาก็ชกเต็มที่อยู่แล้วเพราะเขาเป็นมวยที่เก่งสามยกส่วน ยกสี่ยกห้าใครจะแพ้ชนะก็เป็นเรื่องของนักมวยเราเอาตังไว้ก่อนนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของนักซุปเปอร์แมน สิริวัฒน์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี หนึ่งร้อยหกสิบ เซนจากพัทลุงกระดูกมวยประมาณสัก เจ็ดแปดสิบ ไฟนะก็ปล่อยๆก็ประมาณสัก สี่สิบเก้าถึงห้าสิบ กิโลกรัมเดี๋ยวชกประจำก็ประมาณสัก หนึ่งร้อยสาม ปอนด์ก็ถือว่าเต็มเวท ปี หกเจ็ด หกแปด นี่ชกไปแล้ว ห้า ครั้งก็ชนะ สาม ครั้งเป็นการน็อกทั้ง สอง ครั้งในยกที่ สอง ทั้ง สอง ครั้งแล้วก็แพ้ สอง ครั้งเป็นการแพ้น็อก หนึ่ง ครั้งในยกที่สี่ ชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้ก็ หก ครั้งก็ชนะ สาม ครั้งเป็นการน็อก สอง ครั้ง แล้วก็แพ้ สาม ครั้งเป็นการแพ้น็อกสองครั้งในยกที่สี่ทั้งสองครั้งเลยนะครับนะซึ่งสถิตินี้เป็นการบ่งบอกให้เห็นว่าทางด้านขาวแดงนั้นเป็นมวยที่เก่งสามยกนะครับนะเห็นยกสี่เมื่อไหร่ก็อาจจะอ่อนระทวยได้เพราะมีสถิติการแพ้น็อกในยกที่สี่ทั้งสองครั้งนั่นเองนะครับนะซึ่งซึ่ง ซึ่งสถิติแล้วก็ ในเรื่องของนักมวยแพ้น็อกชนะน็อกนี่ผมก็ให้ความสำคัญนะครับจะไปไล่ดูหมดครับว่าแพ้น็อกกันแบบไหนอย่างไรนะเพื่อที่จะมาพิจารณาประกอบการตัดสินใจว่านักมวยคนไหนมีหัวจิตหัวใจที่ดีกว่ากันนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินพยัคฆ์มณีพยัคฆ์มณีสวนจากคาเฟ่พยัคฆ์มณีก็เป็นมวยซ้ายคู่นี้ก็ซ้ายเจอซ้ายนะครับนะรูปร่างก็ดูว่าจะสูงยาวได้ลอยกว่าเล็กน้อยทรงมวยก็ฝีมือบุบุญเข่าในครับครับได้เก็บการอาวุธของชกนี่ทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงกว่านะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านพยัคฆ์มณีสวนจากคาเฟ่อายุ สิบแปด ปี หนึ่งร้อยหกสิบสี่เซนก็สูงกว่า สี่ เซนติเมตรจากนครศรีนะครับนะก็นครศรีกับพัทลุงก็ใกล้ๆกันนะครับนะกระดูกมวยก็ประมาณสัก ห้าสิบกว่าไฟก็ถือว่าเป็นรุ่นน้องนะครับนะกระดูกมันเป็นรองซ้อมอยู่ที่นครศรีนะครับปล่อยๆก็ สี่หก กิโลกรัมน้ำหนักน้ำหนักปล่อยๆนี่จะน้อยกว่าเพราะว่าชกเวทเล็กกว่านะครับนะโดยส่วนมากก็จะชกประมาณสักหนึ่งร้อยปอนด์นะครับวันนี้ชกหนึ่งร้อยสามปอนด์ก็ถือว่าเพิ่มเวทขึ้นมานะครับนะปีหกแปดปีหกเจ็ดนี่ชกไปแล้วสี่ครั้งนะ ก็ชนะคะแนนหนึ่งครั้งและก็แพ้คะแนนสามครั้งครับชกเวทีเมืองกรุงเยอะกว่าครับสิบเอ็ดครั้งน็อกคู่ชกหนึ่งครั้งและก็แพ้น็อกหนึ่งครั้งนะครับนะก็เคยชกมาช่องสามมาแล้วหนึ่งครั้งก็แพ้คะแนนที่ช่องสามนี่เองนะครับนะก็ถือว่าชกรางวัลก็ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับสำหรับทางด้านของฝ่าย น้ำเงินนะครับ มวยคู่นี้ขึ้นเวทีไปนี่รูปร่างในทางด้านขอบแดงนี่จะจะต่ำกว่านะครับนะส่วนด้านขอบฝ่ายนี่จะได้เปรียบรูปร่างสูงยาวกว่าทางมวยก็จะต้องเป็นทางด้านของฝ่ายนะครับที่ต้องเป็นฝ่ายเดินเข้าใส่เพราะตัวเองเป็นมวยเข่าฝีมือวงนอกนั้นเป็นรองลูกหนักนั้นเป็นรองนะครับนะส่วนด้านฝ่ายแดงก็คงจะตั้งรับจับทางคอยดักโต้นะครับนะเลือกอาวุธกันนะครับนะประเภทเตะขาเจาะยางต่อสันศอกลุ้นนอนหลับนะก็ได้ก่อนนะครับนะทางด้านของพยัคฆ์มณีนะโดนหนักแรงๆก็มีว่าเบรดวนผมดูว่าต้นๆนั้นเป็นรองนะครับนะเข้าทางด้านของซูเปอร์แมนก่อนออกตัวได้ก่อนแล้วก็ลุ้นระดับนับน็อกได้ก่อนเช่นกันนะครับเพราะว่าพอได้ราคาดีถ้าเอาไม่ลงเนี่ยได้ราคาดีๆเนี่ยเราอยู่ตัวถูกเราทำอะไรก็ได้ครับนะแต่งตัวหมุนกันไปแบบไหนอย่างไรสุดท้ายเราก็รับทรัพย์อยู่ดีเพราะรายการมวยช่องนี้รายการ รายการมวยปูนมวยรอบนะครับมวยรอบแชมเปี้ยนหมาบินไม่มีเสมอนะครับนะวัดแพ้ผลชนะกันไปเข้าแดงก่อนออกตัวได้ก่อนนะครับที่ตัวชอบกันช่างยังชอบไปที่ต้นของซุปเปอร์แมนต่อสิริวัฒน์นะครับ คู่ที่สองครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงเผด็จศึกต่อแย้มสวนพัฒนาขฝ่ายเงินไม้แหลมท่าแซะยาสัตว์คู่นี้ก็เป็นมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่เจ็ดนะครับนะทางด้านของฝ่ายแดงเผด็จศึกต่อแย้มสวนมีรายการเมื่อวันเสาร์ที่แล้วนะครับนะแล้วก็ได้เลื่อนมาชก วันเสาร์นี้ก็ถือว่าการเตรียมซ้อมนั้นจะดีขึ้นด้วยนะครับเพิ่มขึ้นมาเลื่อนมาอีกหนึ่งสัปดาห์นะครับ สำหรับทางด้านของเผด็จศึกนะครับนะเผด็จศึกก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่ก็ดูว่าจะเป็นรองชัดเจนทรงมวยก็ประเภทฝีมือบูบุญเข่าในครับรู้ได้เก็บการอาวุธทำได้ดีมีท่านอกปีตัวไหนชกวงนอกวงในก็ดูว่าจะเก่งใกล้เคียงกันนะครับนะขวางหน้ายกสะดันแทงหรือแรงลึกเลยแล้วก็มีใบศอกออกสวนสู้ครับสมองมวยดีหัวจิตหัวใจก็ถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาวุธมวยนี่หนักแรงทุกลูกนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านเผด็จศึกต่อแย้มสวนปัจจุบันอายุ ยี่สิบสอง ปี หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนจากกาฬสินธุ์กระดูกมวยก็ประมาณสัก เจ็ดสิบ ครั้งซ้อมอยู่ที่หมู่บ้านนักกีฬาครับปล่อยใน ห้าสิบแปด กิโลกรัมเวทชกประจำก็ หนึ่งร้อยสิบหกถึงหนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์นัดนี้ชก หนึ่งร้อยสิบห้า วันช่างก็ต้องดูด้วยว่าทางด้านของเผด็จศึกนั้นคุมน้ำหนักมาได้หรือไม่เพราะว่าฝนตกตลอดเลยนะครับนะนักมวยวิ่งไม่ได้นะครับนะผมอ่านว่ามวยวันเสาร์อาทิตย์นี้จะมีนักมวยที่มีปัญหาในเรื่องของน้ำหนักกันเยอะมากเลยนะครับนะแม้กระทั่งมวยปูนเสือนี่อาจจะมีคนตกตาชั่งได้นะครับนะอันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์ล่วงหน้าของผมไว้ว่ามวยวันเสาร์อาทิตย์นี้จะมีปัญหาเรื่องน้ำหนักเพราะฉะนั้นใครที่ไปดูน้ำหนักหรือว่ามวยหูคนไหนไปดูน้ำหนักหรือว่าติดตามน้ำหนักนักมวยนี่ถือว่าสมาชิกจะได้เปรียบอย่างแน่นอนนะครับ ทางด้านของทางด้านของเผด็จศึกนี่ก็ปี หกเจ็ด หกแปด ในชกไปแล้วสี่ครั้งนะก็ชนะทั้งสี่ครั้งเป็นการน็อกถึงสามครั้งซึ่งแสดงให้เห็นว่าอาวุธมวยนั้นหนักแรงทุกลูกนะครับนะแล้วก็เป็นการน็อกภายในสามยกทั้งหมดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเข้าก่อนผมเชื่อว่าน่าจะมีราคาออกตัวได้ก่อนนะครับนะซึ่งมวยลักษณะแบบนี้ก็ต้องรีบเข้าให้ไวนะครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดในสิบครั้งก็ชนะน็อกยกห้าครั้งเป็นการน็อกในยกที่สองยกที่สามแล้วก็ยกที่ห้านะครับนะเคย เคยชกเวทีอย่างนี้มาแล้วสามครั้งก็ชนะทั้งสามครั้งเป็นการน็อกสองครั้งด้วยนะครับนะยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนัดนี้ผมกล่าวว่าทางด้านของเบ็ดศึกไม่น่าจะแพ้น็อกให้กับทางด้านของชกในนัดนี้นะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายมันไม้แหลมท่าแซะยาสัตว์นะครับนะไม้แหลมนี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่จะสูงยาวได้เปรียบชัดเจนทรงมวยก็ฝีมือบุบุญเข่าในครับดูครับได้เก็บการวุฒทำได้ดีมีท่านนอกปีตไหนชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะทรงมวยก็แข็งแกร่งแข็งแรงแต่ว่าปลายๆก็มียุบมีย่นพลิกแพ้ให้เห็นเป็นประจำนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของด้านไม้แหลมท่าแซะยาสัตว์ในปัจจุบันอายุ สิบแปด ปี ก็ตัดอ่อนกว่า สี่ ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนก็สูงกว่า สิบ เซนก็ถือว่าสูงโย่งชัดเจนเป็นนักมวยจากจังหวัดชุมพรนะครับนะชุมพรระนองตอนนี้ก็ฝนนี่ถล่มหนักตลอดเวลานะครับนะก็ กระดูกมวยก็ประมาณสักหกสิบกว่าไฟนะซ้อมอยู่ที่ชุมพรนะครับนะปล่อยๆใน ห้าสิบห้า กิโลกรัมก็น้อยกว่า สาม กิโลกรัมนะน้อยกว่า สองถึงสาม กิโลจะชกเวทเล็กกว่านะครับเวทชกประจำก็อยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะหนึ่งร้อยสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยสิบหกนะครับนะส่วนมากก็ชกหนึ่งร้อยสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสิบสองแต่นัดนี้เป็นมวยรอบ ชกหนึ่งร้อยสิบห้านะครับนะก็เลย เพิ่มเวทขึ้นมานะครับเพิ่มเวทขึ้นมาหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ปี หกเจ็ด หกแปด ในชกไปแล้วสองครั้งก็แพ้คะแนนทั้งสองครั้งนะครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดในสิบห้าครั้งเคยแพ้น็อกสองครั้งในยกที่สามทั้งสองครั้งแล้วก็ยังไม่เคย และก็ยังไม่เคยชนะน็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนัดนี้ผมอ่านว่าทางด้านของไม้แหลมไม่น่าจะน็อกทางด้านของฝ่ายแดงได้นะครับถ้ามีการน็อกเกิดขึ้นผมก็ยังอ่านว่าทางด้านของไม้แหลมมีโอกาสที่จะแพ้น็อกมากกว่าเพราะว่าเคยแพ้น็อกมาแล้วสองครั้งนั่นเองนะครับเคยชกที่เวทีแห่งนี้มาแล้วห้าครั้งนะก็ชนะคะแนนสองครั้งและก็แพ้คะแนนสามครั้งไม่เคยไม่เคยชนะน็อกใครที่เวทีแห่งนี้และก็ไม่เคยแพ้น็อกใครเช่นกันแล้วก็ผลงานนี้ก็แพ้มาสี่ไฟต์ติดต่อกันเลยนะครับ สำหรับมวยคู่นี้ขึ้นเวทีไปนี่ทางด้านของไม้แหลมนะครับนะก็จะต้องเป็นมวยเดินเข้าหาเพราะว่าตัวเองเนี่ยรูปร่างสูงยาวกว่าแล้วก็เป็นมวยเข่าในนะครับนะประเภทต้องขึ้นคอถึงตีเข่าได้นะครับนะแต่ว่าถ้าขึ้นคอได้คู่ชกก็ลำบากเช่นกันนะครับส่วนทางด้านของเผด็จศึกนี่อาวุธมวยนี่จะหนักแรงทุกลูกนะแล้วก็จะหลากหลายกว่านะครับนะต้นๆออกนำก่อนมีโอกาสลุ้นระดับน้ำหนักได้ก่อนนะครับนะไม่ลงไม่หลับก็มีเวลาให้แขกขยายซื้อขายออกตัวบางทุนนะครับที่ตัวชอบปันช่างยังชอบไปที่เรื่องของเผด็จศึกต่อแย้มสวนนะครับคู่ที่สามครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงเพชรแสนคมสอสมหมายพบทางด้านของฝ่ายนวลแปะยิ้มสอบุญมีฤทธิ์มวยคู่นี้ก็ชกกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะก็เป็นการป้องกันแชมป์รุ่นซุปเปอร์แบนตัมเวทหนึ่งร้อยสองปอนด์ โดยหมาแดงปีที่ยี่สิบสี่นะครับผู้ชนะก็จะได้ ห้าหมื่น บาทนะครับจากหมาแดงด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าจะชิงได้แชมป์กันแล้วง่ายๆไม่ได้อะไรนะครับก็ได้ค่าใครเป็นแชมป์ใครป้องกันแชมป์ได้หรือว่าได้แชมป์ใหม่ก็รับไปเลย ห้าหมื่น บาทจากหมาแดงนะครับทางด้านของเพชรแสนคมนี่เพชรแสนคมนี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่ดูว่าจะจะสูงยาวเท่ากันเลยนะประเภทปาดหัวตัวเท่านะไม่ไม่เสียเปรียบนะทรงมวยก็ประเภทฝีมือบูบุญเข่าในครับลูกครับได้เก็บการอาวุธทำได้ดีมีทั้งนอกปีตัวไหนชกวงนอกวงในก็ดูว่าจะเก่งใกล้เคียงกันนะครับนะก็วงในนี่ก็ถือว่าคู่ขี้สูสีคู่นี้กินกันที่วงนอกนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านเพชรแสนคมอายุ ยี่สิบหก ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนจากบึงกาฬกระดูกมวยชกมาเป็นร้อยซ้อมอยู่ที่สกลนครครับปล่อยๆนี้ก็ หกสิบ กิโลกรัมเวทชกประจำก็ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปอนด์นะครับนะถ้า ต้องต้องเช็คน้ำหนักของทางด้านเพชรแสนคมด้วยนะมาไม่ดีนี่ตกตาชั่งได้เลยนะครับนะเพราะว่าเวลาเพชรแสนคมมาชั่งน้ำหนักนี่ บางทีนี่ก็ลุ้นกันเหนื่อยเลยนะเพราะว่ามาเกินเยอะแต่บางทีก็ทำน้ำหนักมาดีนะครับนะถ้าทำน้ำหนักมาดีก็แสดงว่าตั้งใจมาป้องกันแชมป์อย่างแน่นอนนะครับนะเพราะว่าทุกครั้งที่เพชรแสนคมมาแล้วน้ำหนักดีมักจะเป็นผู้ชนะนะครับนะเพราะฉะนั้นอยู่ที่ความตั้งใจหรือว่ามาสู้หรือไม่สู้นี่เช็คได้ง่ายมากครับนะสำหรับทางด้านของเพชรแสนคมนะครับนะก็ ปี หกเจ็ดหกแปด นี่ชกไปทั้งหมดนี่ก็ สิบเอ็ด ครั้งนะก็ชนะ เจ็ด เป็นการน็อกสามครั้งเป็นการน็อกภายในสามยกทั้งหมดเลยแล้วก็แพ้สี่ครั้งเป็นการแพ้น็อกหนึ่งครั้งในยกที่สามชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดในห้าสิบห้าครั้งเลยก็ชนะน็อกคู่ชกในเวทีเมืองกรุงในห้าครั้งและก็แพ้น็อกสามครั้งนะครับ ส่วนทางด้านส่วนทางด้านของแปะยิ้มสอบุญมีฤทธิ์นี่ก็แปะยิ้มนี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างก็สูงยาวเท่ากันทรงมวยก็ฝีมือบุบุญเข่าในครับครับได้เก็บการวุฒทำได้ดีมีท่านนอกปิดในชกวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยทรงมวยก็แข็งแกร่งแข็งแรงนะครับนามบริการหน้าเสือเสียงเชียร์นะสอบุญมีฤทธิ์ ชกที่นี่แพ้ยากนะครับนะชกที่นี่แพ้ยากแต่ผมจะไม่นำในเรื่องของบริการเสียงเชียร์เข้ามาก่อนนะครับนะในการวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกแบบนี้ของผมจะเป็นการวิเคราะห์วิจารณ์ในเรื่องของ ฝีมือมวยนะครับนะฝีมือมวยกระดูกมวยการผ่านมวยหัวจิตหัวใจอย่างเดียวนะครับนะส่วนบรรยากาศเสียงเชียร์อะไรต่างๆอะไรต่างๆในเดี๋ยวมวยชกกันในผมบอกให้แน่นอนนะครับแล้วก็ยังมีฟันธงหลังชั่งให้อีกครั้งหนึ่งนะเพราะว่าหลังจากที่นักมวยชั่งน้ำหนักกันเสร็จแล้วเนี่ยช่องสามแล้วก็ช่องเจ็ดผมก็จะมีฟันธงหลังชั่งให้อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะมาบอกเล่าในเรื่องของน้ำหนักของนักมวยนั่นเองนะครับทางด้านของแปะยิ้มนี่แปะยิ้มนี่ก็ประเภทเข่าในครับนะชกวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยทรงมวยก็แข็งแกร่งแข็งแรงนะครับข้อมูลทางด้านเทคนิคของแปะยิ้มสอบุญมีฤทธิ์ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสาม ปีก็อ่อนกว่า สาม ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนเท่ากันนะครับปาดหัวตัวเท่าเลยนะก็แปะยิ้มก็เป็นมวยจากบึกนครศรีธรรมราชกระดูกมวยก็ประมาณ เจ็ดสิบกว่าไฟต์นะครับเป็นรองครับนะกระดูกมวยเป็นรองแหละซ้อมอยู่ที่สอบุญมีฤทธิ์ครับปล่อยๆใน ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัมเพราะฉะนั้นทางด้านของแปะยิ้มเนี่ยเวทเพิ่มเวทขึ้นมานะครับนะเพิ่มเวทขึ้นมาเพื่อที่จะชกนะครับเพื่อที่จะชกชิงแชมป์โดยเฉพาะเลยนะครับนะเพราะว่าน้ำหนักของทางด้านแปะยิ้มจะชกประมาณ หนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์เท่านั้นนัดนี้ชก หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ผมก็เลยเชื่อว่าน้ำหนักของทางด้านแปะยิ้มก็น่าจะสบายๆนะครับนะปี หกเจ็ด หกแปด นี่ชกไปทั้งหมดนี่ก็เจ็ดครั้งก็ชนะคะแนนสี่ครั้งและก็แพ้คะแนนสามครั้งนะครับจากเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดในยี่สิบห้าครั้งน้อยกว่าทางด้านฝ่ายแดงสามสิบครั้งนะครับเพราะฉะนั้นการผ่านเสือหนึ่งศึกเหนือเสือใต้ผ่านของหนักของแรงของแข็งนี่จะเป็นรองทางด้านของฝ่ายแดงนะครับนะแล้วก็เป็นเก่งเล็กนะชกเวทเล็กกว่าเพราะฉะนั้นการแรงปะทะหรือว่าลูกหนักลูกแรงที่ตัวเองเคยเดินผมเชื่อว่าน่าจะเป็นรองด้วยนะครับนะการชกเวทีเมืองกรุง ยี่สิบห้า ครั้งก็ชนะนกชกเพียงครั้งเดียวก็เป็นการแสดงเห็นว่าอาวุธมวยของทางด้านแปะยิ้มนั้นไม่ได้หนักแรงมากนักผมก็เลยอ่านว่าไม่น่าจะน็อกทางด้านของเพชรแสนคมได้นะครับนะเพชรแสนคมนี่กระดูกแข็งโป๊กเลยแล้วก็มีลูกเตะก้านคอเก่งด้วยนะครับสำหรับทางด้านของเพชรแสนคมนะครับส่วนการแพ้น็อกของทางด้านแปะยิ้มก็เคยแพ้น็อกในเวทีเมืองกรุงในสองครั้งในยกที่สามกับยกที่สี่นะครับนะเคยชกเวทีอย่างนี้มาแล้วสองครั้งนะก็ชนะ คะแนนหนึ่งครั้งและก็เคยแพ้น็อกที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยในยกที่สี่ หนึ่งครั้งด้วยนะครับนะถ้ามีการน็อกเกิดขึ้นผมยังก็อ่านว่าทางด้านของเพชรแสนคมมีโอกาสที่จะชนะน็อกทางด้านของแปะยิ้มมากกว่านะครับนะเพราะทางด้านของเพชรแสนคมนั้นกระดูกมวยดีกว่าแล้วก็เตะก้านคอเก่งด้วยนะครับ มวยคู่นี้ขึ้นเวทีไปนี่ก็ผมอ่านว่าทางมวยเนี่ยแปะยิ้มเนี่ยจะต้องเดินเข้าใส่ตั้งแต่ต้นยกเพื่อทำให้ทางด้านของเพชรแสนคมนั้นเหนื่อยนะแล้วก็พอเพชรแสนคมเหนื่อยนี่ก็อาจจะ คิดว่าใช้กับพละกำลังใช้เรี่ยวแรงแรงปะทะอะไรต่างๆเนี่ยนะเป็นกะว่าจะเอาชนะด้วยลูกนี้นะครับนะเพราะเรื่องฝีมือมวยกระดูกมวยผมดูว่ายังเป็นรองทางด้านของเพชรแสนคมอยู่นะครับนะแต่อย่างไรก็ตามครับนะมวยชิงแชมป์มวยป้องกันแชมป์ก็ต้องอยู่ที่วาสนาของนักมวยด้วยอย่างน้อยเพชรแสนคมก็เป็นนักมวยที่มีวาสนาในเรื่องของแชมป์เพราะว่าเป็นได้เป็นแชมป์แล้วก็วันนี้ก็ป้องกันแชมป์ผมก็เลยดูว่าน่าจะเหนือกว่านะครับนะถ้าจะแพ้ก็แพ้ในเรื่องของบรรยากาศเสียงเชียร์นะครับนะที่ทางด้านของเพชรแสนคม เป็นนักมวยมาจากสกลนครนะครับกองเชียร์นี่มาน้อยนะครับนะทีมงานก็มาน้อยค่าใช้จ่ายมันสูงอ่ะนะ ส่วนทางด้านของแป๊ะยิ้มนี่ก็อยู่ใกล้ๆครับนะก็ไม่ได้ไกลจากเวทีสนามอ้อมน้อยมากนักเพราะฉะนั้นบรรยากาศเสียงเชียร์ก็อยู่ที่น้ำเงินแต่ว่าในเรื่องของบรรยากาศอะไรต่างๆไม่เกี่ยวกับการวิเคราะห์ของผมในวันนี้นะครับที่ตัวชอบก่อนช่างก็ยังชอบไปที่ทางด้านของเพชรแสนคมสอสมหมายนะครับ คู่ที่สี่ครับนะคู่ที่สี่เป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดง อ่าคู่ที่สี่นี่คู่ที่สี่นี่มวยเปลี่ยนนะก็ผมก็จะวิจารณ์ให้สามคู่ก่อนนะครับนะเพิ่งเพิ่งจะรู้นะครับนะเพิ่งจะเห็นว่าอ่าคู่ที่สี่มวยเปลี่ยนเป็นคู่ที่สี่เป็นหยกพยัคฆ์ต่อแย้มสวนเพราะทางด้านของยอดปัตภีสิงห์จัตุรัสนะครับนะก็เดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ไว้ให้ใหม่นะครับนะเดี๋ยววัดช่วงที่ฟันธงหลังช่างผมก็จะ วิเคราะห์หลังช่างให้อีกทีหนึ่งนะครับนะเพราะว่าผม วิเคราะห์มวยช่องสามเสร็จตั้งแต่วันจันทร์นะ นะเสร็จตั้งแต่วันจันทร์นะครับนะแต่ว่าไม่ได้ขึ้นคลิปนะพอดีวันนี้ผมวิเคราะห์มวยเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วทุกช่องก็เลยว่างๆก็เลยขึ้นคลิปให้นะครับนะก็เดี๋ยวคู่ที่สี่เดี๋ยวก็มาฟันเอาช่วงในช่วงของ ฟันธงหลังช่างนะครับนะเพราะว่ารายการเดิมก็จะเป็นการ ชกกันระหว่างเพชรนิรุตกับทางด้านของบุญเลิศนะครับนะแต่ว่าคู่นี้ยกออกไปทั้งคู่แล้วก็เอาทางด้านของคู่หยกพยัคฆ์ต่อเยี่ยมสวนพบกับทางด้านของยอดปฏิพีสิงห์จรัสมาแทนนะครับนะก็ใครชอบแบบไหนอย่างไรนะครับนะถ้าชอบมวยหูที่ภาพมวยอย่างเดียวข้อมูลมวยก่อนชกนี่ละเอียดยิบแบบนี้นะครับนะท่านเองก็สามารถนำไปเทียบเคียงกับมวยหูที่ท่านฟังอยู่ตอนนี้เลยนะเทียบเคียงเลยว่ามวยหูที่ท่านฟังอยู่เนี่ยมีข้อมูลมวยละเอียดยิบก่อนชกแบบนี้ให้หรือไม่นะครับนะถ้า มวยหูที่ท่านฟังอยู่ไม่มีข้อมูลแบบนี้นี่เวลาอยู่ในเวทีด้วยกันเนี่ยผมเองก็เห็นเหมือนกับที่คนอื่นเห็นนะเพราะฉะนั้นผมจะไม่เป็นรองเลยเพราะว่าผมรู้ว่านักมวยทั้งคู่นั้นมีประวัติการชกแบบไหนอย่างไรชกทรงไหนแบบไหนอย่างไรผมสามารถที่จะอ่าน รูปเกมวิเคราะห์รูปเกมนี่ค่อนข้างที่จะไม่ผิดเลยนะครับนะค่อนข้างที่จะไม่ผิดพลาดเลยนะครับนะก็ชอบก็ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด แปด ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด แปด โทรไปสมัครกันได้เลยก็ขอทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ